ในช่วงนี้สภาพอากาศที่แห้งและเย็นในกรุงเทพมหานคร ตามการรายงานได้ระบุว่า มีฝุ่นควันและหมอกปกคลุมหลายพื้นที่ นี่เป็นภาพถ่ายจาก Airport Link สถานีลาดกระบังครับ มองจาก Airport Link มองไปยังสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีหมอกปกคลุมพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ ถ้ามองจากตรงนี้ก็ไม่สามารถมองเห็นหอควบคุมการบินภายในสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิครับ โดยปกติแล้วจากจุดตรงนี้จะสามารถมองเห็นหอควบคุมการบินภายในสนามบินได้ นี่เป็นสิ่งที่ชี้เห็นว่าหมอกควันและฝุ่นมีความหนาแน่นพอสมควรครับ ชาวกรุงเทพมหานครจะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านก็ควรจะสวมแมสป้องกันฝุ่นที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง เกิดการรบกวนระบบทางเดินหายใจ ใส่แมสไว้ก่อนครับ ภาพถ่ายนี้ถ่ายเมื่อเวลาประมาณ 9 นาฬิกาเศษๆของวันที่ 24 มกราคม 2025